โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านเลย ทุย เลยละกันนะครับนะ ก็ วันนี้ก็อยู่กับผมNEWWYนะครับนะ วันนี้เราจะไป รีวิวสกาชมพูที่ผมถืออยู่นะตอนนี้นะ เป็นสกาที่เรียกได้ว่า สกาตำนานเลยก็ว่าได้นะ skin นี้นะ ก็คือแบบเมื่อก่อนใช้กันเยอะมาก ตอนนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่นะ เพราะว่า มันเอามาแจกฟรีแล้วผมสุ่มไป ผมนึกว่าแบบ ได้แค่วันสองวันนะ ที่ไหนได้ล่ะ ผมได้ถาวร <laughs> โคตรโหดนะ ไม่คิดว่าจะดวงดีขนาดนี้นะ โคตรสุดนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราไป เล่นในเกมกันนะว่า skin สกาเนี่ยมันยังโหดอยู่เปล่านะครับนะ โอเคผมก็ได้แต่งตัว เป็นผู้เล่นในยุคตำนานเลยก็ว่าได้นะ ยุคนี้คือแบบ ใครเห็นชุดนี้ก็ไม่กลัวละ แต่ถ้าเมื่อก่อนโคตรน่ากลัวชุดเนี้ย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะครับ let's go โอเค มาเราอยู่ในเกมแล้วนะครับนะ เรา ได้ทำการสุ่มทีมมานะ เพราะว่า ถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ย เราน่าจะตายก่อนได้เล่นปืนสกานะ เราน่าจะตายก่อนนะครับ ก็เลยเอาเพื่อนมาแบกละกันนะครับ ประมาณนั้นนะ ที่เราสุ่มทีมมาเพราะว่า เอาเพื่อนมาแบก จบ <laughs> เอาเพื่อนมาแบกนะครับนะ นะครับ หลายรอบละ มาเดี๋ยวเราลงตัวนี้ละกัน มีคนลงด้วยว่ะ อุ้ยมีคนลงกับเรา เอาจะเอ๋ เรียบร้อย โดนสเต็ปผมไปดิ มันมี UMP ให้เริ่มเกมเลยเหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย น่าจะมีทุกคนนะครับนะ UMP อ่ะ อุ้ย ใคร UMP มารูดวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เคนตะเหรอ ดาว สวย นึกว่าผมจะตายละ อุ้ยเพื่อนมันมา ใจเย็น อ้าว หมดตี้ <laughs> หมดตี้เฉย ยิงไปยิงมาหมดตี้เฉย อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเห็นละ อยู่ในบ้านครับ อุ้ยมันเปิดจุดว่ะ มันเห็นผมแน่เลย มันขึ้นบ้านละ มันขึ้นบ้านละ โอ้ยติดไอวอล ดาว โอ้ยสกาเห็นสกาเมื่อกี้นี่ไง เฮ้ยเจอสกาแล้วเว้ย เฮ้ยสกาเจอแล้ว ในที่สุดอุ้ยมีรอยเท้าขึ้นว่ะ อุ้ยโทก้อน โคโน่ ไปเพื่อนลุมมัน สวย ไปเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนละกันนะ ได้เวลาเกิดแล้วน้องๆหนูๆ ไป ได้มา4คิวนะครับนะ damage เท่าไหร่วะเนี่ย4คิวกับอีก 1,686 damage นะครับถือว่าเยอะนะมันยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่อะ ถือว่าเปิดเกมมาได้ค่อนข้างดีนะครับนะ เดี๋ยวเราไปไหนกันดีอะไปหอปะ หอนาฬิกา น่าจะมีตัวนะครับนะ ไปลงรถเลยขอแค่อย่าล้มผมก็พอ อุ้ยเจอตัวว่ะ มีคนขับรถนี่ไง อุ้ยยังรัว อุ้ยรัวจังวะ โคตรโกงเลยนะเนี่ยรัวขนาดเนี้ย อุ้ยใครวะ มีคนขึ้นชั้น2แบบ มันอยู่ไหนวะ ระเบิดก็ไม่มี ปล่อยมันไปปะรู้สึกว่าเสียเวลาตรงเนี้ย อุ้ยนั่นไง เข้าหัว อุ้ยมีคนยิงมาวะ ตรงไหนวะ แล้วเพื่อนเราตายหมดละ อุ้ยระเบิดมาจากด้านบนอ๋อนู่นไง เอาดาว เรียบร้อยไปเราชุบเพื่อนก่อนนะชุบมาสักคนหนึ่งก่อน ไป เดี๋ยวเราไปล่าหาคนต่อดีกว่านะครับเหลือต้อง36คน โอ้ยเยอะจังวะโอ้ยมีคนวะ ใครมันมาอยู่คนเดียวตรงนี้วะเนี่ย โอ้ตัวตึงด้วยนะเนี่ย ดาว มีเพื่อนหรือเปล่า อุ้ยมีว่ะ มาหลายตัวแน่เลย เอาเห็นละแวบๆเอาไป โอ้ยจะตาย ใจเย็นครับ โหระเบิดโคตรแรง โอ้ยใครวะน่ะ ทำไมมันแต่งตัวเหมือนกันวะ ขอหัว โอ้โหแต่งตัวเหมือนกันเชียวนะ บ๊ายบายเพื่อนผมตายแล้วเพื่อน โอ้ยเพื่อนมาช่วยเฮ้ย มาแล้วลูกผู้ชายมันดี ฮีโร่ฮีโร่เอาอยู่ไหนวะ โอ้ย เพื่อนเราเอาหมดเลยวะ โอ้ยเพื่อนเราก็โหดเกิน มาถูกเวลาจัดอะ โคตรถูกเวลาเพื่อนเราอะ โอ้ยผมนึกว่าผมจะตายแล้วขอบคุณมากเลยเพื่อน เราจะจดจำบุญคุณนาย เดี๋ยวเราไปแลกของในตู้ดีกว่านะเพราะว่าเกาะตอนนี้เราจะหายแล้วล่ะ ดำปิดปีขนาดนี้จะหายแล้วล่ะโดนอีกเม็ดนึงก็น่าจะหายละ เราไป แลกของก่อน เพื่อนเราลดไปหรอวะนะ เฮ้ยเพื่อนแล้วผมจะเข้าวงไงอะ รถผมเพื่อน รถผม อ้าวโดนขโมยรถไปละ โดนขโมยรถไปละ เฮ้ย สเต็ปใหม่ขึ้นรถแล้วนั่ง เจ็บมันน่า ทันแน่โอ้ยลูกซองยาวใจเย็นเพื่อน มันก่ออะไรวะนะ โอ้หนีเฉย เอา โดนเพื่อนเราอีกแล้วนะ สวยเพื่อน โอ้ยไม่ใช่เพื่อนว่ะใครก็ไม่รู้ยิงมา โอ้ยเขาหัวยังเยอะ แดงแจ๋แต่ไม่ตาย ใจเย็นเพื่อน ไอวอหมด ไอวอหมด ทำไงดีอ่ะ ช่วยคอยแน่คอยไม่มีไอวอแล้ว ไอวอไม่มีแล้ว โอ้ยเพื่อนยิงวะนะ เอาไปช่วยดีวะรออะไร เพื่อนเปิดให้แบบนี้เราต้องไปช่วยดีวะ นี่ไง โอ้ยเจ็บ หมดที่ เก็บของเก็บของดูด ขอแลกซองชาร์จแล้วกัน อยากเปลี่ยนบรรยากาศ มาเดี๋ยวเราเล่นซองชาร์จกันดีกว่า มาซองชาร์จ ปืนสุดโกงนะครับของเรานะซองชาร์จเนี่ยเอาเจอคน ทำไมเพื่อนผม ทำเพื่อนผมทำไมเขาหนีไปละ เรียบร้อยเม็ดเดียวไม่ได้ลาดนะไม่ได้ลาดนะช่วยเพื่อน โอ้ยใครวะเนี่ย คุณเป็นใครนี่ไง เอาชุบตัวเองเรียบร้อย โอ้ยตกใจหมดเพื่อนอย่ายิงดิ นึกว่ามีตัวมาอีก โอ้ยใครน่ะ นายเป็นใครน่ะ นายเป็นใครน่ะ นายเป็นใคร เรียบร้อย เอ้าชุบเองเหรอ โอ้ยอุ้ยยังดีมีที่ชุบ กูโหนึกว่าจะกลับดาวหมาละ ดาวคนนี้ไม่ใช่ดาวหมา ไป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 เอ้าที่ดีดโอ้ยเป็นใจเกิน โอ้ดีดมาในดงซะด้วย เรียบร้อยเม็ดเดียว เนี่ยพอเราเล่นซองชาร์จเป็นเราก็จะจับทางได้นะครับเอ้า จบเกมแล้วเหรอ <laughs> จบเกมโคตรไว กำลังพูดเลยเมื่อเราเล่นซองชาร์จเป็นเราจะจับทางได้แบบผมปะ เห็นปะบางช็อตเนี่ยผมจะง้างรอไว้แล้วเราจะแบบปล่อยถูกจังหวะ ถ้าเราปล่อยผิดจังหวะเราจะจบนะครับแต่ถ้าเราปล่อยถูกเราจะแบบ ชนะง่ายๆเลยนะอันนี้เป็นทริคนะครับก็ฝึกเล่นซองชาร์จเยอะนะเราจะได้เก่ง ฝากทุกคนเอาไว้ให้คิดนะครับได้มา15 คิว damage 5,000 ตึงเกิน ตึงเกินไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับการ รีวิว ปืน สกาสีชมพูนะครับสกาวาเลนไทน์นะครับก็ ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับผมไม่เคยเล่นสกาลั่น2เลยนะเพราะไม่มีตังค์เติมนะครับ <laughs> เสียใจเหรอ ตอนนี้คือเราได้ถาวรมาแล้วนะครับขอบคุณผู้พัฒนาเกมมากๆนะครับที่ให้ถาวรมานะครับแล้วผมจะตอบแทนอย่างดีนะครับโดยการ report เกมนะ <laughs> ให้คะแนน1ดาวพอเกมเนี้ย หยอกๆนะครับนะหยอกๆโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะต้องมีประมาณเท่านี้นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปนั้นก็รอติดตามชมแล้วกันนะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าหมดเวลาผมแล้วผมง่วงนอนแล้วขอนอนก่อนนะครับนะ บ๊ายบายแล้วคนนะครับจุ๊บๆปิดคลิปอย่างเร็ว